เหตุการณ์ที่นำเสนอครั้งนี้ เป็นการจำลองสถานการณ์การระบาดของโรคไข้หวัดนกในพื้นที่อำเภอหนองสองห้อง จังหวัดขอนแก่น ประจำปีพุทธศักราช 2555 โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อ 1. เตรียมความพร้อมของทีมสอบสวนเคลื่อนที่เร็วระดับตำบลในพื้นที่อำเภอหนองสองห้อง ในการควบคุมโรคไข้หวัดนก 2. เตรียมความพร้อมของหน่วยงานราชการในการประสานงานการรับการระบาดของโรคไข้หวัดนก 3. เพื่อหาปัญหาและแนวทางการพัฒนาทีมสอบสวนเคลื่อนที่เร็วในการควบคุมโรคต่อไป เหตุการณ์เริ่มด้วยอสม.ได้รับแจ้งว่ามีผู้ป่วยในพื้นที่ และรีบประสานงานไปยังผู้นำชุมชน องค์การบริหารส่วนตำบล โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพระดับตำบล และมีการประสานงานไปยังสาธารณสุขอำเภอและโรงพยาบาลหนองสองห้อง
ฮัลโหลคุณหมอ พอดีฉันมีเรื่องจะแจ้งนะคะ
มีอสมเขามาแจ้งข่าวนะคะ
นะครับซุ้มน้องย้ำอยู่กันหลาย
ว่ามีไก่ตายจำนวนมากที่บ้านโนนแต้บ้านเลขที่ 6
วันนี้ทั้ง อันอสมเพิ่นสงสัยว่า
แล้วก็มีคนไข้
เดี๋ยวหัวหน้าสิ
อันที่มอไซค์ก็ได้มันไกลเติบด้วย
รายงานท่านนายอำเภอกับ ท่านผู้ในการโรงพยาบาลกับหัวหน้าบริษัทอำเภอนะ
พบผู้ป่วยกี่รายล่ะ สงสัยใช่ไหมถ้างั้น โอเคครับถ้างั้นเดี๋ยวคงต้อง ให้เตรียมทีมควบคุมและป้องกันโรคระดับอำเภอเลยนะทีม SRT นะครับ แล้วก็ประสานทาง ท่านนายอำเภอเพื่อประชุมหัวหน้าส่วนราชการนะครับ แล้วก็ให้รายงานจังหวัดด้วยนะครับ
ครับท่านสาธารณสุขเหรออ๋อมีอะไรฮะ ไข้หวัดนกเหรอ บ้านอะไรนะนนแต้ มีไก่ตายเยอะเยอะ มีคนไข้ด้วยนะฮะอ๋อ เอางี้แล้วกันนะเดี๋ยวไม่นิ่งนอนใจแล้วเดี๋ยวต้องเรียกประชุมคณะกรรมการ เฝ้าระวังไอ้โรคระบาด เดี๋ยวท่านสาธารณสุขโทรประสานช่วยหน่อยนะ ก็มีบริษัทอำเภอนะท่านผอโรงพยาบาล ทางเจ้าที่ตำรวจ แล้วก็ ผู้นำ กำนันอบตหรือเทศบาลนะฮะ แล้วผมจะ ทำหนังสือ ย้ำอีกชั้นหนึ่งนะเดี๋ยวเรียกประชุมไวๆนี่เลยเอาบ่ายนี้เลยนะครับ
เมื่อทุกส่วนราชการได้รับทราบก็มีการประชุมทีมสอบสวนเคลื่อนที่เร็ว ณ ศูนย์อำนวยการ
เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่เร่งด่วน
ได้รับรายงานจากอสมนะคะว่าพบมีสัตว์ปีกป่วยตายที่บ้านเลขที่ 6 แล้วก็บ้านเลขที่ 119 นะคะ มีไก่ตายเป็นจำนวนมากแล้วก็มีพบคนไข้นะคะไข้ไอหายใจหอบในครอบครัวนั้นก็จะมีประมาณอยู่ที่ 3 คน แล้วก็ จะมีผู้สัมผัสร่วมบ้างอีกเพราะว่าเข้าไปงาน
มีการสั่งการไปที่ศูนย์ระบาดระดับอำเภอ
แบ่งทีมแล้วก็แบ่งงานนะที่จะต้องลงพื้นที่ในการสอบสวนโรค
การดำเนินงานของศูนย์อำนวยการควบคุมป้องกันโรคไข้หวัดนกครั้งนี้ นำโดยท่านนายอำเภอหนองสองห้อง และส่วนราชการที่เกี่ยวข้องทุกภาคส่วน เช่น โรงพยาบาลหนองสองห้อง สำนักงานสาธารณสุขอำเภอหนองสองห้อง ปศุสัตว์อำเภอ องค์การบริหารส่วนตำบลในพื้นที่อำเภอหนองสองห้อง
จากการรายงานนั้นทราบว่า ไก่ตายหลายตัวครับแล้วก็มีคนไข้ด้วยซึ่งก็ สอดคล้องกับลักษณะของไข้หวัดนก
ตรงนี้เขาอยากให้เฝ้าระวังนะฮะติดต่อกันเนี่ยอย่างน้อย7วันนะฮะจนถึง10วันเนี่ยว่าในช่วงนี้เนี่ย มีผู้ป่วยที่เป็นไข้ไอนะเหมือนไข้หวัดนะฮะก็ให้เข้าข่ายสงสัยจะต้องส่งมาที่โรงพยาบาลเพื่อทำการตรวจวินิจฉัยโดยด่วนนะครับทุกรายในช่วงนี้นะครับ
ในชุมชนไม่ว่าจะเป็นอสมหรือว่าชาวบ้านธรรมดาต้องเฝ้าระวังว่า มีสัตว์ปีกตายหรือไม่แล้วก็มี ผู้ ป่วยอาการไข้ไหมในพื้นที่ก็จะมีการรายงานกันอย่าง
ด้านงบประมาณ ทางองค์การบริหารส่วนตำบลโนนธาตุพร้อมที่จะมีงบฉุกเฉินงบสำรองจ่ายมาใช้จ่ายในเหตุการณ์ในครั้งนี้
การประชุมนะครับก็เราจะน่าจะนัดกันประชุมทุก 10 โมงเช้านะครับถึงเที่ยงถ้าเหตุการณ์ปกตินะครับแต่ถ้าเหตุการณ์มันลามช่วงบ่ายเราจะได้ทีม SRT จะได้ลงสอบสวนต่อ
ครับ เรื่องการให้ข่าวก็สำคัญนะเพราะว่า โรคระบาดแบบนี้มันจะดังไม่ใช่เฉพาะ ท้องถิ่นเรานะมันดังไปทั่วโลกเลยนะครับ เพราะนั้นการให้ข่าวเนี่ยผมอยากให้ข่าวเป็นทางการ ทั้งนี้เพื่อให้พูดไปแนวเดียวกันแล้วไม่ให้เกิดตกอกตกใจครับเพราะนั้นก็จะเชิญกรรมการเชิญคุณหมอเชิญท่านบริษัทมานั่งแถลงข่าวร่วมกัน และควรมีผู้รับผิดชอบในการ สคริปต์เขียนสคริปต์ข่าวให้ด้วยว่าควรจะให้ข่าวแบบไหน
เมื่อทีมสอบสวนเคลื่อนที่เร็วระดับตำบลและระดับอำเภอได้รับทราบ ก็มีการดำเนินการสอบสวนโรคในพื้นที่ผู้ป่วยในบ้านหลังที่ 1 มีการสอบถามอาการของผู้ป่วยและญาติที่เกี่ยวข้องในการสัมผัสสัตว์ปีกป่วยตาย
เช็ดโตกับบ่ลงนะคะคุณหมอ
จ้ะจ้ะมีหายใจหอบมีหยัง
หายใจหอบน้ำ
จ้ะจ้ะ ไปเฮ็ดจังไดมาเนี่ย
คือพ่อใหญ่นี่เล่านี่เป็นคนเลี้ยงไก่ เลี้ยงไก่ตีไก่หยังน้ำเล่าก็ไปคุกคีกับไก่ซูมือ วันนี้ก็ได้ยินซึ่งไก่ก็ตายหลายรอบบ้าน เราก็เลยมาไข่พอดีสัญญาคุณหมอ
การดำเนินงานของทีมสอบสวนเคลื่อนที่เร็วระดับอำเภอมีการบูรณาการทุกตำบลในพื้นที่อำเภอหนองสองห้องทั้ง 13 ตำบล มีการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยที่สงสัยไปยังศูนย์คัดกรองโรคไข้หวัดนก และในขณะเดียวกันทางปศุสัตว์อำเภอได้ส่งทีมทำลายเชื้อไข้หวัดนกลงในพื้นที่ทันทีเพื่อทำลายสัตว์ปีกที่ติดเชื้อ มีทั้งการพ่นสารเคมีทำลายเชื้อไข้หวัดนกและป้องกันการแพร่กระจายเชื้อ
หลายกิโล แล้วนี่กลับบ้านกันล่ะตาย5ตัวแล้วมันยังไม่ตาย
ในการดำเนินงานของปศุสัตว์อำเภอในครั้งนี้ ได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดียิ่ง ไม่ว่าจะเป็นทีมอาสาสมัครสาธารณสุข และทีมปศุสัตว์อาสาในพื้นที่ตำบลโนนธาตุ ในขณะเดียวกันทีมสอบสวนเคลื่อนที่เร็วของศูนย์ระบาดอำเภอหนองสองห้อง ก็ได้ลงพื้นที่เพื่อค้นหาผู้ป่วยในพื้นที่ตำบลโนนธาตุอย่างต่อเนื่อง โดยเคลื่อนที่ไปยังบ้านของผู้ป่วยหลังที่2อย่างรวดเร็ว ซึ่งตรวจพบผู้ป่วยสงสัยจำนวน 10 คน และเคลื่อนย้ายผู้ป่วยที่สงสัยไปยังศูนย์คัดกรองโรคไข้หวัดนก ในการส่งต่อผู้ป่วยในครั้งนี้ ได้มีการประสานงานกับหน่วยกู้ชีพในตำบลใกล้เคียง เช่น องค์การบริหารส่วนตำบลหนองเม็ก และองค์การบริหารส่วนตำบลวังหิน การฝังกลบสัตว์ปีกมีการดำเนินงานต่อเนื่องควบคู่ไปกับทีมสอบสวนเคลื่อนที่เร็วของศูนย์ระบาดอำเภอหนองสองห้อง โดยการนำของท่านปศุสัตว์อำเภอ ณ ศูนย์คัดกรองผู้ป่วยสงสัยโรคไข้หวัดนก มีการส่งผู้ป่วยจากทีมสอบสวนเคลื่อนที่เร็วเข้ามาคัดกรอง โดยศูนย์อำนวยการได้รับความร่วมมือจากทางโรงพยาบาลหนองสองห้อง ไปตั้งศูนย์ณพื้นที่ที่มีการสงสัย ในการคัดกรองผู้สงสัยมีทั้งการลงเริ่มต้นด้วยการลงทะเบียน และตรวจเช็คระบบทางเดินหายใจในผู้ที่สงสัยทุกคน ในทีมนี้มีทั้งแพทย์และพยาบาลผู้มีความเชี่ยวชาญในการตรวจคัดกรองออกไปให้การดำเนินงานในพื้นที่อย่างต่อเนื่อง